ถ้ามันจะ เราทำที่บ้านเราลูกเราเมีย
น้องคุณยาประดา
จ้า
ครอบครัวเราต้องดูแลเขา
จ้า
ไว้หาย
จ้า จ้า
ก็
ช่วยครับ
25 ธันวาคมก่อนเนี่ยอาจารย์เกิด
จ้า โอ้นี่ทำไม่เห็นท่านมาเลย
ไป
25 ธันวา
วันนี้ 25
25 ธันวา ก็มันป่วย
อ๋อป่วยโอ้25
ดูแลอยู่ย้ายขยับ
ธันวาป่วยพอดี
ก็บอกอย่าย้ายใคร
โอ้ลูกศิษย์อาจารย์เสริฐเขาก็มากันนะ
ป่วย
เออ
สมัยก่อน
31 ปีมรณกรรมกันเกิดความผูกพัน
ที่
ใช่
ท่าน
สิ่งที่ผูกพันคือความ
ใช่
เป็นคนญี่ปุ่น
ตายนี่ผูกพันมากเลย
เมืองพานเนี่ยนี่ก็ทำของอาจารย์เสริฐนี่แหละเนี่ย
แก่
นี่ของอาจารย์เสริฐทั้งนั้นนะผมไม่ได้คิดเองนะเนี่ย
ที่
พวกนี้กันค่ะ
ผู้ที่
ไม่เชื่อถามหม่อมเลยหม่อมนี่ก็เป็นรุ่น เป็นโรงเรียนมหาจุฬาลงกรณ์เหมือนกัน เรียนที่เดียวกัน อาจารย์เสริฐรุ่นหนึ่งที่มีครุยท่านรุ่น16เนี่ย เรียนอักษรศาสตร์เหมือนกันครับ
ตอนศาสตร์
ใช่ครับ
ตอนศาสตร์
โอ้จุฬานะ
ผมเรียนนิติศาสตร์ปี29ถึง30ทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสาม เรียนกับใครนะจารึกเพ็งจิต
โอ้
เพ็ญจาเพ็งจิต
โอ้
แล้วก็ อาจารย์สวัยสุทินิรักษ์
โอ้
เลขาปรีดีพนมยงค์
จ้า พี่น่า ท่านจะรู้เรื่องดี
แต่ว่าพูดไปสองเรื่องที่รับทอง
ใช่
พูดมากอะไรเดี๋ยวมันเก็บเอาไง
<laughs> ต้องเก็บอ่ะ
มันใช่มัน ตาย
สาธุ
ไม่มีความอะไร
ของผมหลบไว้
ลงไป
ยังหลบไว้อยู่
หลบไว้ไม่ต้องห่วงหลบไว้
ของผมนี่หลบไว้
ใช่
หนีเก่ง
หนีเก่ง
หนีนั่งหนีไม่
แล้วตอนนี้เราจะหนีทำนี้เนี่ยยังทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่หรอก
แต่ยาใหญ่ไป
เออ
คุณทหาร
เออ
ตัวใหญ่ที่ขอกำบังตัว
เออครับ
สาธุ
รัฐเอาอยู่รัฐเอาอยู่
เราอยู่ไม่ต้องห่วง
รัฐเอาอยู่
เออครับ
เขาดูแลผม
นั่นแหละรัฐจะเอาอยู่
เออ
เอาอยู่แค่นั้น
เขาดูแลผมอยู่
แก่ง
ก็ดีแล้วดีแล้วดูแลท่านดีแล้ว หลวงพ่อจะมีบุญ ไม่งั้นคนจะมีคนมาดูแลเลยลูกศิษย์มาดูแล
ไม่เขาอยู่ในอปวส
นะ
อยู่ในอปวสด้วยก็เลยมาช่วย
นั่นน่ะ อ๋อหลวงพ่อสอนด้วย
อปวสองค์กรปกป้องศาสนา
ไอ้เพชรทองมันติดคุกอ่ะ
ก็ไอ้ทองเนี่ยไอ้เพชรทองเนี่ยวันนั้นอาจารย์พานุบอกว่า
ไอ้มันไม่ฟัง ไอ้มันดื้อไม่ฟัง
จะช่วย แล้วผมไม่รู้ว่ามีคนเขาบอกว่ารู้จักครอบครัวผมก็นั่งดูอยู่ผมไม่กล้าพูด
เออ อ๋อ
อาจารย์พานุว่าตามทางนั่งรถมาตอนตั้งที่ได้ตอนบอกผมบอกโอกาสแล้ว
เออ เออ อืม
อาจารย์
โอ้
อาจารย์มาทุกภาษาไทย
ก็เลยช่วยแก
จ้า
อืม ดีแล้ว
ที่อาจารย์ถนอม
โอ
ผมช่วยหมดแหละ
้
เมื่อสมัยอาจารย์ถนอม เอารถไฟไปหลายขบวนไปที่ภาคใต้นะครับ
จ้า
ผมยังไปอาจารย์มาทุกที
อ่า
บุคคลที่อยู่นั่น มันก็สร้างแผงอาจารย์ ผมจะทำลายให้ดูอ่ะ
นะ ครับ
ทำลายไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้รับรอง
เออ
แต่ผมจะไม่
เออ ครับ โอ้ทำลายไม่ได้ท่าน บุญรักษา ครับ เออ
สถาบันยังอยู่ครับ
ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่
ต้องอยู่ต้องอยู่
เราต้องรักษา
ยังอยู่ครับ
อยู่ตลอดไป
ยังมีตัวท่านจะดูแลอยู่ครับ
เออใช่ใช่ใช่
สร้างอะไรให้กับ
ใช่
เราจะเรียนพระ
ต้องอยู่ต้องอยู่
500,000เหลือ300,000
ก็เหลือไปน้อย
เข้าไปข้างในไปเรียกผมไปบันทึกโอ้โหบันทึกได้ไง
ๆเออ
แกเอาผมสึกได้ไง
เออ
ที่จะสึกผม ไม่ได้นะครับ
เออ
ผมมีอะไรคุ้มครองอยู่
เออ
เวลาพระเป็นดูแลผมอยู่
จ้า
ผมอยู่ในป่าเนี่ย
จ้า
ตอนนี้มาดูแลผมเลยผมไม่ใช่ตัวเองที่ อยู่จังหวัดศรีราชา
โอ้สาธุครับ
ผมมีคนดูแลตลอดเวลานะครับ
สาธุพ่อ จ้า
เวลาพระถึงยังเข้าข้างครับ
สาธุครับ ดีมากครับดีมากโอ้พ่อเนี่ย มาอย่างไงเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้
ได้
แล้วก็รู้จักกันมานานแล้วด้วย
ไล่อรหันต์ก็เคยไปท่านบอกว่าท่านไปมาหมด
ไป หมดไปหมดไปหมด
ได้ท่านบอกแต่เช้าแล้วครับ
เออ เออ
ไล่อรหันต์ท่านไปมาหมด
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ตลอดเวลาเลย
เหรอ
ครับติดตามอยู่
โอ้โหดีจังเลยนะ
ท่านธีระท่านก็ส่งมา
นะ
ท่านก็เทศ
ปีนเสาปีนเสา พระปีนเสา
แล้วท่านไปหาซอรดา
เออ
แกก็บอกว่าอดทนไปเรื่อยครับจะไปชอบฮวงจุ้ยอะไรจะไหน ไม่ได้หรอก
นะ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยไม่ใช่ต้องมาดูแล
สอนต่าง
ด้านศาสนาโดยตรงอบรมหลวงพ่อ
ๆครับผม
ใช่ไหมครับ
เออ
ดูแลคนที่
สาธุ
ไม่มีจริงๆเนี่ย
จ้า
ใช่
จ้า
เนื้อค่ารถต้องให้ไปช่วยไป
จ้า พระไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย
เขาก็ว่ากันเขาต้องว่ากันขึ้นทำนองไปเรื่องพระไปมา
คุณพระช่วย ไม่ใช่ว่าโยมช่วยด้วยพระช่วย
เมื่อวานนะนั่งรถไป บอกไปไหนมาไม่รู้ข้ามท่า
เออ
ไปข้ามท่า
เออ
บอกไปวัดชัยวาสครับ
เออ
ชัยวาส แล้วมันบอกว่ามันจะให้ผมลงผมไม่เอาไม่ลงผมจะกลับบ้าน
จ้า
มันเข้าใจผิดเพราะว่าทุกวันเนี่ย
จ้า
เขาทำลายได้นะครับ
จ้า
มีการเขาลงเชิญเนี่ยไม่ใช่หรอก
จ้า
ไม่เชื่อหรอก
เออ
ไม่เชื่อ
จ้า
เพราะเรียนว่ามันเกี่ยวกับเพศมาแล้วว่า
เออเออ
อาจารย์สมบัติก็บอกว่า
เออ
มันไม่ใช่มาทำสร้างภาพทำลายศาสนา
จ้า
ทำลายองค์กร ได้เลย
ไปดูแกมากี่วัน
สถาบัน
จ้า
เดือนกว่าแล้วรักษาแกอยู่
แต่แกดีขึ้นเยอะ
จ้า
ให้กินยาตั้งธาตุแล้วก็ปรับสมดุลตอนนี้นวดอยู่
เออ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปทาน ยาน้ำร้อน
ดูมีเนื้อมีหนัง
ดีนี่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะ
เริ่มกินข้าวได้ไม่ต้องห่วง
แรงขึ้นตอนนั้นโอ้โหไม่ไหว
ฮะ
ตอนนั้นก็ยังคิดว่าแกหายไปไหน
ตีสามต้องลุกขึ้นเดินจงกรมต้องมาเป็นเพียรต้อง
ไม่สบาย
ไม่เห็น
75ก็คือชะตามรณะ
ปกติแกก็
เดินผ่าน
แล้ว
ปกติแกก็จะออกมาตลาด
โอ้
แก 75 พอดีชะตามรณะแล้ว
ทุกท่าน ถ้าไม่ว่ากันเสร็จแน่
ก็นั่นมานิดก็เหมือนกัน75ผมบอก
เออ สาธุ
แล้วมาเจอแกได้พอดีรู้ได้
ให้ฟัง ดีนะโทรหาผม
มาที่นี่ก็
พอดีแกก็อยู่ในสายปกป้อง
มีคนดูแลมีคนคุ้มครองดีใจครับ
ก็เลยช่วยแก สายปกป้องผม
จ้า
ไม่งั้นไม่มีคนดูแลเสร็จ
ช่วยหมดถ้าเชื่อ
จ้า
ถ้าไม่เชื่อก็ไง แบบเดียวกัน
เอาออกปฏิบัติการตอนค่ำๆนะครับ
จ้า
คนไหนเชื่อช่วยไม่เชื่อก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู
กว่าจะได้มา
จ้า
ผมว่าเยี่ยมน้องของ
ผมใจดำนะผมบอก ไม่นั้นผมพาองค์กรไม่รอดหรอก
น้องเขา จากที่มา
ไม่นั้นผมพาองค์กรผมไม่
โอ้
น้องชายน้องสาวเขาเนี่ย
รอดหรอก
ครับ
น้องสาว
ผมเด็ดขาด
ใจดารา
ประเด็นสำหรับผม
แล้วก็น้อง
ไม่นั้นอปปสท้าผมนะผม
น้อง ชายน้องที่ น้องพ่อ
ยกมั่วๆโดนตบ
สอนหนังสือมาเรียน
ตรงนั้นเลยเดี๋ยว
เออ
แล้วเป็นไงล่ะแถวนั้นดีขึ้นไหม
นครศรีธรรมราช
ไปนะ
ประพันธ์
ครับ
แถวบ้านแก
สมมงคลนครศรีธรรมราช
เราพวกคงไม่กล้า
โอ้
ใจ
เข้า
ดี
ตอนนี้ลูกอยู่ 7 ปีแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไร
จ้า
ไม่ได้หรอก
ถึงกลับมา
สาธุ
ผมก็ต้องชดใช้นะ
โอ้
ว่าเจอแค่หน้าบันได
จ้า
คงจะไม่เจอกันนะว่าแล้ว ต้องให้ทั้งหมดเลยให้ทั้งหมดเลย
สา ธุ
ไอ้ที่มึงเหี้ยเหี้ยมากกว่ามึง
ให้ทั่วเลย ถ้าจะเป็นนักรบท่านนักรบช่วยสู้
ไว้ที่มึงเหี้ยเหี้ยอยู่ เหี้ยมากกว่ามึง
จ้า
นักรบ
แต่มึงจะให้กูเหี้ยไหม
จ้า
นักรบช่วยทำเลย
ใช่ไหม
เจอของแรง
ใช่ไหมที่ว่าบอกเขามึงถามว่ากูเนี่ยเหี้ยเขา
ไม่ทำแล้วครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะทำบัตรสภาประชาชนให้
ประวัติกู
ทำบัตรให้เลยทำบัตรให้เลย
เนี่ย
ถ้าฝ่ายเลขายังไม่กลับมาไปหาเสียง
ผม ใช่ไหม
ยังไม่กลับมาฝ่ายเลขา
กูไม่ใช่คนดีนะ
ที่เขาทำบัตร
พรุ่งนี้มา
มึงเนี่ยตัวเหี้ยอะไร
ก็กลับบ้าน
พรุ่งนี้มาเอาได้ไหมมันก็ต้องดูว่าท่าน
แต่ตอน ได้เวลาก็เชิญท่านเลยสิผมไม่ได้ไปไม่ได้ดีครับพรุ่งนี้เรา
ทนายท่านกำลังพิมพ์อยู่ทนาย ชุดนั่น
ที่สีม่วงเลยนะทนายที่
สีม่วง
เอ๊ะจะบอกว่าในการเป็นนี่ได้การสมัครใจหรือว่ายังไง
ทนายธนพร จะสมัครใจ
โดยความสมัคร
มักใจ
แล้วเราก็แต่งตั้ง
ในการขับเคลื่อนของประชาชนโดยความสมัครใจนะ
ตามที่ท่านสมัครใจ
สบายใจ
เราแต่งตั้งตามที่ท่านสมัครใจ
สมัครใจ
เราต้องถือความสมัครใจเป็นหลัก
ของ
สบายใจเลย
พอท่านสมัครใจเราก็แต่งตั้งให้ตามที่ท่านสมัครใจ
ไม่ได้สมัครใจไม่ได้
รัก
เรารับตามที่ท่านต้องการ
สมัครใจ
อยู่
ใช่ท่านเนี่ยเป็นตัวหลักไอ้เราเนี่ยเป็นตัวประกอบ นะ ท่านเป็นผู้นำ
ทนาย
เออใช่ทนายธนพรสิริบานเย็น เป็นหัวหน้าที่จะฟ้องฝรั่งเศสเอาเงิน3 ล้านฟรังก์คืน
โดนเลย
ช่วยหาทุนค่าเครื่องให้หน่อย
นี่เป็นหัวหน้าที่จะฟ้องฝรั่งเศสเอาเงิน3 ล้านฟรังก์คืน
ช่วยหาทุนค่าเครื่องให้หน่อย
เอาแผ่นดินมณฑลบูรพาคืนหัวหน้า
ลงได้นะครับ
เอาได้เดี๋ยวจะไปถามท่านดูสิ
ลักษณะของเองดีมากผมดูแล้ว
โนเฮงดีมากสิมันไม่ดีมากยังไงล่ะครับ
ตอนนี้เป็นยาลูกสาว
ปัญญาดีโอ้โห
ลูกสาวผม42
ฮะ
ลูกสาวผม42ตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ลูกสาว42อันนี้ก็ประมาณ14เออใช่
<laughs> เจ๊สาว แม่คุณจะพยายามหัวเราะกลางไปนะ
หัวเราะกัน เห็นลุงเห็นลุงพ่อดีขึ้นก็ดีใจ
เออเห็นหลวงพ่อดีขึ้นก็ดีใจ
ยังเป็นห่วงอยู่ว่าหายไปไหน
นี่เอาเครื่องเป่าเปล่าเครื่องเป่าเครื่องปั่นตั้มมาเป่าก็จะมาเป่าทำแล้ว
เห็นได้ดีขึ้นก็ดีใจไม่ก็ห่วงให้หายไปไหน
มาเป่าทำให้มันแข็งแรงเลย แล้วนี่เนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยอยู่กับกัลยาก็จะมีเครื่องเป่า
ปกติไงเห็น
แล้วก็
มันมีเครื่องเป่าด้วยเหรอ
อ๋อมีเครื่องเป่าหายเลย
แล้วของอาจารย์อะไรมันก่อนไม่พูดล่ะ
ผมไม่
ผมเลิกแล้ว
เอาเลย
พูดมันขาดสารพิษขาดสารพิษ
เลิกแล้ว
ขาดสารพิษใช่
เพราะว่ามันแพงเหลือเกินเรากินไม่ไหวฮะ
ก็เลยพาหลวงพ่อมาชมดู
ก็ดีนะครับไม่สู้ก็ดี
อ๋อครับ ฮะ
สู้มันขาดสารพิษนะ
ไม่มีตังค์ซื้อ ผมไม่มีตังค์ซื้อเลยแพงมากครับ
แพงมากเลย
เม็ดหนึ่ง150 บาทผมไม่มีตังค์
ได้150 บาท
นี่เอา
เขาไม่มีตังค์นี่เขามาเป่าให้ฟรีเนี่ย
ยา ยา
กัลยาก็มาเป่าให้ฟรี ก็เลยเราก็เลยไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ฉันนานแล้วก็เดี๋ยวก็เท้าบวมเนี่ยเท้าบวมเลย
ไม่พูด
ผมก็บวมอยู่เป็นเด็กมาด้วย
เท้าบวมเออบวมเหมือนกันมันก็เลยเป็นไปตามสภาพมัน หลวงพ่อยังไม่บวมเท่าผมแล้วผมบวมมากกว่าเยอะ
ไม่บวมแล้วครับ
ไม่เพิ่งปรับเมื่อก่อนก็บวม
เออ
ผมก็บวมอยู่
ผมตั้งธาตุให้
หน้าได้
เออ ใช่
ธาตุยาตั้งธาตุ
ยา
ใช
ประมาณ100 บาท
่
ได้ผู้หญิงคนที่
ตั้งธาตุให้ปรับธาตุใหม่ๆ
ใช่ นี่ก็
หายบวม
เดี๋ยวหายนี่ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ย
ลง
ได้ได้
ลงต่อไป
นี่ดีขึ้นแล้วเนี่ย
ลง
เออเอาละครับ
ที่แรกนอนอยู่ไม่ว่าเสร็จแน่
เออยังไม่เสร็จเราจะเสร็จแน่จะได้มาหลวงพ่อคนมีบุญขนาดนี้
ตาย เรื่องจริงนะครับ
จริงก็โถ
เรื่อง
ไม่จริงได้ไงคนมีบุญมันถึงมาได้
ขนา ดพี่ชายนะขึ้นมา
เออ
บ้านน้องชายอยู่บ้าน
เดี๋ยวใจเย็นๆจะพูดไปไหน
น้องชายอยู่กลางมันยังไปไม่
ยังไม่เสร็จเลยภารกิจยังไม่แล้วเลยเนี่ย
ไป ยังไม่เสร็จ
เออเนี่ย
ต้องจบในรุ่นเราใช่ไหม
เรื่อง
ทำกัน
นะ
ทำงานนี้ต้องจบในรุ่นเราใช่ไหม
อยู่เนี่ย จบในรุ่นเราเนี่ยหลวงพ่อ
รุ่นเราในรุ่นสุดท้ายแล้วนะของอาจารย์เสิร์ชเนี่ย
เออใช่
ตำราอาจารย์เสิร์ชในรุ่นเรารุ่นสุดท้ายนะ
ถ้าไม่มีจบแล้วนะถ้าไม่มีรุ่นนี้จบแล้ว
ใช่
ถ้าไม่มีรุ่นเราในนี้จบแล้วนะ
เอออย่างนี้ค่อยชั่วนะ จบในรุ่นเราเนี่ยเนาะ
ต้องจบในรุ่นเราในงานอาจารย์เสิร์ชแหละ
ต้องรุ่นเราต้อง จบให้เสร็จ
เสร็จหมดแล้วครับ
เพราะว่า
เสร็จแน่นอนนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เราทำอยู่แล้ว
ถ้าไม่จบในรุ่นเรานี่ไม่จบเลยนะงานอาจารย์เสิร์ช
มาช่วยกันมาช่วยกัน
พอรุ่นใหม่นี่มันมาลูกสาวผมมันไม่เอาเลย
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้วลูกสาวเรา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่รู้เรื่อง
เหมือนกัน รุ่นลูกสาวเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องเลย
ลูกสาวผม ไม่รู้เรื่องมันไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยมันจะ
มันเอาตัวนั้น
ไม่ให้พ่อทำสิ่งสหาก
มันบอก
เออ
มัน
แล้วมีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่โอนให้หมดมัน
ต่อไปเนี่ย เออ
เดี๋ยวมันบอกว่าหมดแล้วพ่อเนี่ย
ใช่
ขายมาหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะขายแล้ว
เนี่ย จะล้ำบอกว่า รุ่นนี้เขาไม่เอาแล้วนะ
รุ่นนี้ไม่เอา
เขาให้ปีเป็นเจ้าเขาไม่ดูแลแล้วตัวใครตัวมันเรื่องจริง
ไม่ดูแล ไม่รู้เรื่อง
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่รู้เรื่องต้องรุ่นเรานี่แหละที่รู้เรื่องอยู่เนี่ย
เรายังดูแลพ่อแม่
ใช่ใช่โอ
ดูแล
้ สาธุเลย
รุ่นปัญหารุ่นหลัง
พ่อ หากิน
เออรุ่นหลังไม่มีรู้เรื่องเลยครับมันจะไปให้ใครต่อ
เยอะ
จบจากรุ่นที่เราไม่มีแล้วรุ่นจากหลังจากผมไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้เลย มีแต่ร้อยตรีสากลที่เดชะเนี่ยรุ่นนี้
เข้าใจเด็กๆก่อนดีกว่า
เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่เข้าใจ
เออ
นี่คือปัญหา
จบจากรุ่นเราเนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มีครับไม่บอกแน่
จ้า ตอนนี้เราต้องทำให้เสร็จในรุ่นเรานะ
ต้องเสร็จแน่
ครับ
ก็นั่นแหละไม่ต้องมากอาจารย์ ตอนที่ผมตั้งอปปสอ่ะพี่น้องผมว่ายังว่าผมบ้า
ครับ
อปปสผมตั้งด้วยเงินส่วนตัวนะ เขาว่าผมบ้านะ
เออก็ธรรมดา
ทำเรื่องศาสนา
ก็ได้ว่าเหมือนกันทุกคนแหละ
ผมบ้า
เราก็เป็นพวกบ้าเหมือนกัน นึกมาเจอกัน
ไม่ได้จริงไม่ได้ไม่เจอ
ตังเอามาใช้พวกนี้ว่าคือมึงได้อะไรอ่ะ
ธรรมดา จ้าไม่เป็นไร
เอาตังมาทำได้อะไร
ธรรมดาธรรมดา นักวิทยาศาสตร์ทุกคนก็ถูกหาว่าบ้าทั้งนั้นแหละ
ถูกต้อง
บ้า
เออพระพุทธเจ้าก็ถูกพวกพราหมณ์มันว่าเอาจะตายไปใช่ไหม
บ้า
เออ
แต่จิตไม่บ้าจิตมันสบายมันว่างเปล่ามันสบายมันไม่ว่าเลย
นั่นแหละครับ จ้า ใช่
มันสบายมันชอบมันสบายจริงสดชื่นสบาย
ใช่
ถ้าไปยึดติดมันหนักครับ
ใช่
มันสบาย
เออ
ตอนผมผ่าตัดนะผมบอกคงไม่ผ่าร่างกายต่าง
ใช่
ข้างไม่อยู่ เราเสียใจ
ใช่ ใช่
เด็กที่มันทำได้หมดเลยไม่เลยบอกหมดอย่าง
ครับ
หายรู้เลยว่า
ดีขึ้นเยอะ
เสร็จแน่
เสร็จเนี่ย
ไม่เสร็จไม่ถึงไม่ตายหายไม่ตาย
<laughs> ไม่ตายไหม
มันยังมีบุญอยู่
ยังมีบุญอยู่มาได้เจอกันแล้วมาได้ทำงานด้วยกันด้วย
ไม่
เนี่ยมา
เรียบร้อย
ทำงานด้วยกันก็สำเร็จ
ดีขึ้นดีขึ้นไม่ต้องห่วง ของเรามีแต่ของที่ ผ่านการอะไรมาแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เขาขอดูอาการมันว่าจะไปได้ไหม
ได้ได้
ไปได้เหรอเนี่ยมาฉันด้วยกันเนี่ยแล้วก็ฉันด้วยกันด้วย
น่าจะดี
เออแต่ผมฉันไม่ได้มาก
ผักผลไม้ดี
นิดหน่อยเออหลวงพ่อเห็นแล้วฉันผมก็ไม่ฉันมากฉันนิดหน่อย เออหลวงพ่อก็ฉันนิดหน่อยเองเลย
แล้วก็พระครูอะไรพระครูอะไร
พระครูวิทย์ เออ
ก็คือวิทย์กาญจนคุณ
เคยไปที่บ้านผมเคยไปที่บ้าน
ใครไปที่บ้านเหรอ
ไปครับ
เออ
ไป
ไปทำอะไรฮะ
รถตู้ก็ไปผ่านไปเห็นภรรยา
โอ้เหรอ
ไปครับ
ว่าครูนี่เราไปทั่วเลยนะ
ไปทั่ว
โอ้
ไปใคร
ไปคุณอารยาคุณอา
ขนาดนั้นเหรอ
เอาไปพูดไงเนี่ย
รยา คุณอารยาไปวันที่มหาโทษมาเจอ
โอ้โห
โอ้วันนี้ก็
คนสำคัญผู้ยิ่งใหญ่ก็ไปที่บ้านผมสถานที่มันเต็มเลย นายกอบตเจอไปหมด
อ่ะว่ากันต่อเอาจะได้จบ
โอเคถ้างั้น
เอาเชิญเลย
สถานที่
เดี๋ยวหนังสืออ่านให้ท่านประธานเป็นคน รับนะคะเสียทนาย
จ้าจ้าจ้าเอาอ่านเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวนะ
จะได้อ่าน
เสร็จแล้วอ่านให้
นิดนึงกัน
เสร็จแล้วอ่านให้ฟังจะได้เซ็น
ฟัง
จะได้เซ็นนะคะ
จะได้เซ็นกัน
จะได้ถือไว้
ตำแหน่งนี้ไม่ต้องเป็นต้องตลอดแล้วแต่สมัครใจใช่ไหม
สมัครใจสมัครใจจ้ะท่านลาออกเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่มีกำหนดระยะเวลาแต่
ไม่กำหนดระยะเวลาจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
มีกำหนด มีการ
ปล่อยหาทะเบียนปล่อยหาทะเบียน
จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะ
ที่เอกสารที่ชอบเผยแพร่เป็นนักเอกสารเผยแพร่หมด
ใช่
U U อะไร U N S เผยแพร่ที่สองคงสภาให้ไปหมดเลย
ใช่ใช่
ให้
แต่ให้แขกนะมันถึงมีเรื่องเลยหาผมปลอมบวชเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะ
ภาษา
เอามาให้แขกมันเลยหาผมปลอมบวชเลย
เดี๋ยวทนายขออ่านนะคะพระอาจารย์
เอาอ่านเลยอ่านเลย
อ่านให้ผู้ที่จะเป็นนะคะ
เอาอ่าน
อ่านอ่าน
สภาประชาชนแห่งชาติเลขที่ 178/2 ถนนรัชดาภิเษกแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร วันที่
เอาแป๋วไม้แป๋ว
25 มกราคม 2569
เอาไม้ให้
มันยาก
เอาอ่านไม้
อ่านก่อนอ่าน
เอาไม้จะได้ยินทุกคน
กราบนมัสการพระอาจารย์พระคุณเจ้าและท่านประธาน
พระอาจารย์
สภาประชาชนแห่งชาติท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์และท่านผู้
กล้อง
สมาชิกทุกท่านนะคะก็เป็นประกาศของสภาประชาชนแห่งชาติเรื่องเกี่ยวกับแต่งตั้งประธานฝ่ายระดมทุนของสภาประชาชนแห่งชาตินะคะ
จ้ะ
ตามที่สภาประชาชนแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรที่จะทำคุณประโยชน์เพื่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนที่มีการขับเคลื่อนและต่อสู้เพื่อการ
นี่ ถามอะไร ที่
โอนอำนาจ
ผมอะไร
มาสู่ประชาชน
พระขึ้น
ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
มัน ให้เรา
โดยการกระทำประโยชน์และเสียสละเพื่อส่วนรวมในการขับเคลื่อนของสภาประชาชนแห่งชาติด้วยความสมัครใจของพระพีรพงศ์รุจิโมระ
รุ่นของ ชาติ
อยู่บ้านเลขที่100หมู่ที่7ตำบลสิงหนาถอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอายุ75ปีขอทำหน้าที่ระดมทุนให้แก่สภาประชาชนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานการของสภาประชาชนให้ได้บรรลุเป้าหมายเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน จึงลงชื่อไว้ต่อหน้าพยานไว้เป็นหลักฐานก็ลงชื่อประธานสภาประชาชนพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ลงชื่อประธานฝ่ายระดมทุนพระพีรพงศ์รุจิโมระพยานนี้จะต้องเป็นใครดีครับพระอาจารย์
ไม่พระให้พระอาจารย์เลย
แล้วแต่ใครก็ได้
เนี่ย
พระอาจารย์ประธานฝ่ายสงฆ์
พระอาจารย์
เนี่ย
พระอาจารย์ฝ่ายสงฆ์โอเค
ใส่ชื่อพระอาจารย์ประธานฝ่ายสงฆ์ไป
แล้วได้หมดแล้ว
เอาสองอันโอเค
ไม่เซ็นสองเซ็นสองชั้นนะ
สองชื่อทั้ง
โอเค
สองชื่อนะคะแต่เนื้อความนี้จะต้องเติมอะไรไหมคะ
เราต้องมาทำ
ความตามนี้แหละ
ตอนนี้แล้วก็เซ็นเสร็จแล้วก็ถ่ายไว้
ทำ
แก เดี๋ยวนั่นนะ
เอาใส่
เป็นขอบไว้ที่บ้าน
เซ็น
ไหนอ่ะ
ลายเซ็นของพระอาจารย์
ธงพระราชินี
อ๋อโอเค
สองคอ แล้วก็ธงกทร
แล้วก็
อ่า
แล้วก็ธงชาติ ไทยแล้วก็ธง ช้าง ติดหน้าบ้านเลย
อืม แต่
อาจารย์ก็ติดทั้งหมู่บ้านเลยผมไม่จะชื่อลงชื่อผมอาจารย์
ชื่อ
เป็นประธานหมู่บ้าน เป็นนอนสามีอยู่ตามอำเภอไม่นอน
พระอาจารย์สมานต้องเรียกเขาเรียกอะไร
ก็บอกว่า
ครับ
เราว่ากัน
อาจารย์สมาน
เราก็บอกว่า ผมนั่งอยู่สถานีแล้วพระนอนมาจากไม่ได้
เรียกตำแหน่งอะไร คือที่
เรามีพระพุทธศาสนาไม่ได้เราไม่ลง
จ้า
ไม่เป็นไรแล้วทีนี้บิณฑบาตไปแล้วบอกเขาก็ถามว่าอยู่วัดไหนบอกวัดสภาคนวัดแห่งชาติหรือพระภาประชาชนก็ได้
วัดสภา
เยี่ย
วัดเสียไม่ต้องกลัว
เหรอ
วัดหัวเก่งทั้งนั้นนะ
เพื่อนท่านน่ะ
ขอทำหน้าที่
ชื่อสมยศมุจิมุระ
เหรอ
เพื่อนร่วมรุ่นเลยเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันเนี่ย
รู้จักเหรอ เหรอ สมยศเหรอ
เป็นไรอ่ะ
เออ
คือหมายว่า
โอ้อาผมนะรู้จีโบราณนะอาผมเลย
ต้องทำหน้าที่ระดม
เออ
แม่บอล
ทุน
นี่
เอาเพื่อนร่วมรุ่นท่านพ่อ
เพื่อนร่วมรุ่นเลย
เหรอ
สมยศ
เป็นอาเหรอเป็นอาหลวงพ่อเหรออ้าวเห็นไหมล่ะ
อาเลยครับอาครับ นี่ไงติดใต้ตะตอ
เห็นไหมสาวกันไปสาวกันมาลงชื่อกันได้
ใต้ตะตอ
นี่ไงติดใต้ตะตอเพราะว่า
อ้าว
ผมรู้จักว่าบอลท่านลงรู้จักบอลเนี่ย
แกก็นำคุณพระราชทาน
เออ
เป็นหัวหน้าผมเลยนะเป็นเจ้าพระสมเด็จ
นะ เนอะ
ทำหน้าที่
โอ้
แกมาตั้งแต่
ระดม
ไม่
นู่นพระนเรศวร
รู้จักจอพันพอแกอยู่ผมไม่ได้ไปเรียนแม่มากเลย
ตระกูลแก มาจากญี่ปุ่น มาช่วยรบ
ในแวดวงนี้มันต้องวนโยงกันอยู่ในชีวิตของเรา
มาช่วยรบแล้วก็ไปกลับเลย
วนเวียนนะ
ผมยกลูกศิษย์ละผมเรียนที่ไป
รบก็ตั้งรกรากเลย
โอ้ท่าน
เอามีแรงในทาง
รุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ในสมัยนู่นเรานเรศวร
เรียนหนังสือด้วยกัน
แกมาสมัยพระนเรศวรตระกูลแก
ที่ไหน ผมยกลูกศิษย์อาผม
ก็เลยกลายมาตั้งรกรากเลย
หัวหน้ากองเลย
แล้วก็รบ
กองเลยทั่วประเทศไทยนะครับ
เออ
อาผม
เออ
โยธินโยธิน
โยธินบูรณะจบม.6
อ๋อ
ด้วยกัน
โอ้โหโยธินไม่ใช่ธรรมดา
เออ
พร้อมกับอาของหลวงพ่อนี่แหละครับอ๋อเรียนโยธินด้วยกันกับ
เออ อืม
ท่านพ่อเห็นไหม
ร่วมรุ่นนะ
แล้วตำแหน่ง
ร่วมรุ่นเลยอ้าวเห็นไหมล่ะเนี่ย
เออ
ตำแหน่งพระอาจารย์
สมยศนี่ดีละเป็นหัวหน้ากองเรือรบ
ฝ่ายหาเสบียง
จัดหา
โอ้ก็รถเลย
ทั่วประเทศเลยนะ
ท่านฝ่ายหาอะไรถูกต้องทุกอย่างถูก
ประเทศเลย
ไปจัด
ต้องแล้ว
น้องผมใบศิลาลูกศิษย์
เสบียง หาเสบียง
ทุกอย่างถูกต้องแล้วให้พระอาจารย์ลงชื่อร่วมกับท่านพ่อ
ผู้บัญชาการโรงพยาบาลมา
ในประธานฝ่ายสงฆ์เท่านั้น
เยี่ยม
ฝ่ายจัดหาเสบียงก็เรื่องเงินทุนนะ
โอ้นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
เชื่อมกันหมด
เชื่อมันโยงใย
แก้ว
เทวดาฟ้าดินให้ส่ง
ฝ่ายหาเงินทุน
อ้าวพระสงฆ์มานี่มาแต่เช้าเลย
เสียใจแล้ว
อาจารย์มาบอกพ่อแต่เช้าเลยผมเห็นยืนยังเซอย่างว่านะ
ของพ่อแก้ว
เดี๋ยวตายนะ
ยังเซ
ยืนยังเซตลอด
ผมไปตั้งชื่อให้
ต้องทำ
เพราะแกแอบตระกูลญี่ปุ่น
ไม่ต้องร่วมทำอ่ะร่วมได้
เออยังเซ
ผมก็เลยให้ว่ายืนยังเซ
อ๋อ
เออใช้ของร่วม
โยธินครับ
ญี่ปุ่นของแกญี่ปุ่น
อย่าไปเซมากุเตะนะ
เดี๋ยวหายแล้วเดี๋ยวหายแข็งแรงแข็งแรง
พ่ออย่าไปเซมากุเตะนะ
ว่า
เออ
เดี๋ยวเราไปแก่
คราวนี้ต้องดูตรงไว้ในการที่เว้นวรรคลงไปนิดนึงได้ไหมคะ
อย่าเซมานะหลวงพ่อ
นี่ไง
รู้สึกมันบรรทัดมันแปลกๆเวลาปริ้นออกมาเนี่ย
เราไปเตะ
หรือว่า
เซมากุเตะ
สมมติว่า
แต่ถ้าเซมา
คนที่
ตามที่
กุเตะก็ไม่ก็จะเซมาเตะปูนี่ก็ยุ่ง
ก็ลอง
แต่เราได้แต่ก็เอา
ไม่ได้
อยู่
เซมาแปลว่า
แต่ก็เอาชื่อเข้าไป
แล้วพี่ชายผมเนี่ยธีระ
ความจริงมันเซไม่
มัน
ทางแคบ
ทุบหลังคาจะพังนะมัน
คือไป ไปเอาได้
แปลว่าทางแคบ
ใช่
นั่นแหละ
เอาไปแก้เลย
ได้บริษัท
ทุบหลังคา
ใช่
แต่มันต้องชัดเจนว่า
พังเลย
ใช่
เงินเข้ามาแล้วใครดูแล
ผมก็เคาะเคาะ
แต่ว่าคนคนเดียวผมไม่หาแต่มีคณะ
โอเค
จะได้
กรรมการดูแลปัญหา
เดี๋ยวไล่ดำบอกเดี๋ยวไล่ดำมันต้นที่
ไม่มีปัญหาหรอกว่า
ต้นที่ราชบุรีต้องราชบุรี
เงินจำยาวเข้ามาต้องชัดเจน
มันทุบหลังคาพังผมก็ต้องหนีไปอยู่ที่ลำพูน
เหรอ
ครับ
ไปทุบหลังคาหลวงพ่อเหรอ
ทุบหลังคาพังเลย
อ้าวไปทุบ
มันเมา
โอ้เมา
มีคณะกรรมการดูแลรับทราบเงินเข้าเงินออก
แล้วอย่างที่ที่วันเราต้องหนี
เอาเงินเข้าเงินออก
ไปอยู่
ต้องดูแล
ครับ
ไม่งั้นไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้เองเรื่อง
น้องผมอยู่อเมริกามันฝันว่าผมได้รับความเป็นมาก
หาเสบียง
ฝันเลยครับ ฝันเลยครับว่าพระเราเป็นรักมาก เอาตังค์มาใช้นี่ให้เด็ก ผมก็ซื้อไป
สถานต่างๆฝ่ายสงฆ์
ต้องมาเป็นพระดีกว่า
ไว้ตรงนั้นนะมูลนิธิชื่อมันได้
พระดีกว่า ครับ
แต่นี่ของพอดี
เดี๋ยวจะหันอยู่
พระเป็นพระจริงนะ
สร้างสันติภาพโลก
จริงโอ้โห
ครับ พระปลอมไม่ได้พระปลอมเยอะตอนเนี้ย
เชื่อมเรื่องดีๆ นะ
ไม่มี
สร้างสันติภาพโลกอยู่แล้ว
ตรง
คนรัก
ตรงชื่อมันตรง
จับพระเสร็จ
และที่มีธรรมยาตราที่อเมริกาด้วยเชื่อมดีๆกับ
มีอะไร พ่อ เขาดู ที่นี่จริง
พุทธศาสนาโลก
ที่ นี่จริง เอาจริงๆเนี่ย
เว็บไซต์เดี๋ยวก็ทำเว็บไซต์ก็จบแดงทำเว็บไซต์
เดี๋ยววันหลังจะ
โซเชียลเว็บไซต์โซเชียล
สมาชิกให้
เดี๋ยวก็เงินมา
ไม่เป็นไร
จริงไหม
มีผิดไหมมีคำผิด
ก็รออาจารย์โอมไม่แต่งตั้ง
เคาะไม่ตรงกัน
เดี๋ยวก็ทำเว็บไซต์ก็ไปทั่วโลก
แล้วก็ด้านหลังที่ขอบ
รู้จักกัน 30-40 ปีแล้ว
แท็บ
ใช่ไหมล่ะ
เชื่อใจ
ทำเป็นไหมทำเป็นมาปรับให้หน่อย
เดี๋ยว เดินได้
เอาทำให้หน่อย
ไม่มีเงินอย่าไปช่วยเลยไม่มีเงินยังไงก็ไม่ชนะ
อ๋อรุ่นเดียวมา
นี่เห็นไหมเป็นรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวเลยเห็นไหมล่ะ
นับยากกันแล้ว
นับยากแล้ว พูดเลยเห็นไหม นี่อาเขาเป็นเพื่อนอาตายแล้วนี่ท่านพ่อใน92นะ
นี่ไม่ได้ใช้หมาก
เนี่ยท่าน 92ยังสดใสกว่าเลยเห็นไหม ท่านพ่อใน92
สอง
เพราะ12มีนานี่391เต็มนี่ย่าง92 12มีนา ครับครับครับ อยู่นี่ไม่นั่นแหละ
เออ
มีทุกอย่างดีหมดอ่ะ
เหรอ
พ่อ2477เนี่ย2477เนี่ย
ตายกัน75
เพื่อนท่านพ่อเลยไหม ก็ปริ้นมาสองชุดเลย ท่านกลับไป
แล้วเมื่อ2 วันนี้ไปหา
ปริ้นมาสองชุด
จะปิ้นให้สามชุดเลย
เออ
ที่ผมมาเนี่ยต้องช่วยนะ ดูแลศาสนานะ
โอ้โหเต็มที่เลยเนี่ยเราเต็มที่เลย
ระดม
พ่อไปไหนมา
เอาก็เก้าไง9 7 9กับ2ไงถูกแล้วเก้าเลขไทย
เราดีนะ
เก้า
บวชใช่ไหมโอ้
ป่า
เหรอ
เริ่มไป
นั่นน่ะเออโอเค ลองปิ้นออกไป
เดี๋ยวไปอยู่ไร่อรหันต์
เอาปิ้นใส่อันนี้กระดาษ ใส่ลงไปนะ อ่ะลองดูรีไซเคิล
มีกุฏิต้องทำใหม่เลย เดี๋ยวจะทำให้มันดีหน่อย เพราะมันยังไม่เสร็จดี
ซื้อรถละ2,000งั้นพาเดินได้
เอารถไปไหน
ชื่อท่านพอตัว
นี่คนดูแล
พระฤาษี
ตรงนี้เว้นได้อีก
ดูแลด้วยดูแลดูแล
นี่มหาสารถีนะนี่
ช่วยแก
ช่วย
ใจแกปกป้อง
น้องอย่าเพิ่ง
จะปิ้นเข้าไป
ถ้าไม่มีใจเรื่องนี้ผมไม่ได้ช่วยหรอก
อย่าเพิ่งปิ้นอย่าเพิ่ง
ไปเดี๋ยว
เพราะผมตั้งปฏิญาณเอาไว้ในทีมปกป้องถ้า ใครป่วยได้ผมดูแล
แน่นไปนิดนึง
ในทีมปกป้องศาสนาพระโพธิ
ช่วง
ผมภาวนาไว้
กระโดดกระโดดมานี่ไง เอาเลยแต่อันนี้ตรงข้างบนเนี่ยโอเค
ที่เราได้ทีสองหนึ่ง มันที่บอกว่ามันก็เลยขายอยู่
ไปไหน
มาครับ
เบอร์โทรต้องเอาไหมคะเบอร์โทรศัพท์
ไม่เป็นไรทำตรงนี้จบแล้วการ
เบอร์โทรไม่ต้องเหรอคะ
บอกเบอร์โทร
ต้องมีเบอร์โทรนะ เผื่อเวลานั้นจะได้
เบอร์โทรหลวงพ่ออะไรจะได้ใส่
เบอร์โทร อาจารย์มีเบอร์อะไรคะ
080เบอร์ลูกสาวเนี่ยให้เรา089
เบอร์ลูกสาวดีกว่าแน่นอนกว่า
เหรอใช่เหรอ
เบอร์ท่านไม่แน่นอน
ศูนย์อะไรนะคะ
80
080
999
999
5251
9
5251
5251
5251
ชื่อบัว
บัว
ชื่อ
บัวลูกสาวชื่อบัวเป็นเล็กบัว ลูกสาว
เบอร์ติดต่อ
บัวลูกสาวเออ
ใส่เข้าไปด้วย
สาวคนเดียว
ฮะ
ลูกสาวมีคนเดียว
คนเดียว สาวชื่ออะไร
อายุ42
22
แล้วหลานก็นี่โอ้โหว่องไวมากสามคนก็จะให้พูดกันเล่าให้ฟังว่าแก่ เก่ง
ใช้ซองนี้มันไม่พอเราน่าจะ
ขออาจารย์ขยับหน้า
อย่างนี้ไม่ดี
ไม่ต้องนั่นหรอก
ใช้ชื่อท่านหม่อมขึ้นก่อนแล้วก็ถึงเวลาไม่ดีกว่าหรอใช้เป็นชื่ออย่างนี้ไม่ดีกว่าหรอเดี๋ยวเนาะ
เราทุกเราไม่มีทางเราก็ชาติ
เดี๋ยวคุยกันบ่อย ตั้งมา4 ปียังไม่ได้เลื่อนเลยเนี่ย
เยี่ยม
4 ปีก็ตั้งมา
ผมไปมาทุกจังหวัดแล้วมันเยี่ยมไม่เลย แม้แต่ตอนนั้นที่เรา
เอามา
แล้วพวกมันจะมีทหารทหาร
รู้จักอะไรก็บอก
ป่า
เขาบอกแล้วเอามาเคลื่อนเลยเดี๋ยวทำให้เว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์ ของมูลนิธิ
การป่าดูแลอยู่ จังหวัด
มันขับเคลื่อนอะไรบ้างเอามาโพสต์โพสต์โพสต์เอาออกมา
เชื่อว่าใครทำร้ายไม่ได้
เดี๋ยวมีคนมามาเนี่ยเราจะมา
มันสามคนใช่ไหมที่
ช่วยได้
หลานเลย
บางทีแกไม่มีเวลา
เขาก็อยากให้
อะไร
เดี๋ยวไปเอาก้อย
เดี๋ยวรอ เนาะ บางทีแก
ยังไง
แกรักษาการให้ชั่วคราว แต่ทีละน้อยแกก็บอกแล้วแก
ที่ได้ประธานระดมทุนมานะ โอ้โหโชคดีจริงๆเนี่ย หาอยู่เนี่ยหาไม่ได้
หาไม่ได้
ไม่มีใครมาเลย
ไม่ได้
ต้องรอหลวงพ่อเนี่ย
มันเนี่ยจังหวะมัน
มาแล้วตัวจริงมาเอง มาเอง
ตั้งใจไว้แล้วว่า
ต้องรีบมา
ต้องทำบุญที่
แต่คณะของท่านเป็นผู้คน
ไม่ใช่ชนะ บอกจำไม่ได้
เฮ้ยเราไม่ต้องยาวเอาแค่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ พอแล้ว
พอพอพอ
หมอเขียวแดงหมอเขียวสูง
หมอไม่ได้หมอเขียวเราอยู่ที่ บุรีรัมย์ สมบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้วครับใส่ชื่อเข้าไปอย่างเดียวพอ
โอเค
หมอเขียวหมอเขียวสูง
ไม่ใช่
ได้จบภายในแผ่นเดียว